สวัสดีเจ้า สวัสดีลูกก๊ามิตรรักแฟนเพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์กู้คู่กู้คนเจ้า วันนี้ยุ้ยจะปาลูกก๊ามาปะกับรถเจ้า ไทรทัน Limited Edition นั่นเองเจ้า ตั๋วนี้ราคาอยู่ตี้ 654,000 บาทเต้าอั้นเนาะ ยุ้ยจะปาลูกก๊ามาผ่อแนวทางก๋านตกแต่งอุปกรณ์พร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆ เจ้า มาผ่อกั๋นเลยเจ้า รถคันนี้นะเจ้า ยุ้ยตกแต่งอุปกรณ์อะหยังพ่อง มาผ่อเลยเจ้า ชิ้นตี้ 1 ยุ้ยใส่สเกิร์ตรอบคันหื้อของ S Sporty นะเจ้า เส้นสีแดงตัดด้วยรถคันสีดำนะเจ้า เหมาะขนาดคันนี้เจ้า มาผ่อด้านข้างกั๋นเจ้า ชิ้นตี้ 2 ยุ้ยใส่ล้อแม็กนะเจ้า ล้อแม็กซิ่งตั๋วนี้นะเจ้า ของเทียร่านะเจ้า ล้อแม็กเทียร่านะเจ้า ลาดยางอยู่ตี้ 245/45 ขอบ 18 นะเจ้า มันมีเส้นสีแดงและขอบเบรกสีแดงตัดกับรถคันสีดำ เหมาะขนาด ชิ้นตี้ 3 นะเจ้า ก็คือเบ้ามือจับ เบ้ามือจับตั๋วนี้ใหม่ล่าสุดเลยเจ้า มีตั๋วหนังสือคำว่าไทรทันสีแดง ทูโทนนะนี่เจ้า พร้อมด้วยชิ้นตี้ 4 ใส่กั๋นสาดหื้อตวย อันนี้นะเจ้า สองข้างเลยเนาะ เฮามาผ่อสเกิร์ตตั๋วข้างๆ กั๋นก็เหมือนกั๋น ยุ้ยใส่เส้นสีแดงหื้อนะเจ้า สเกิร์ตตั๋วนี้เจ้า เหมาะขนาด <laughs> มาผ่อตังหลังนะเจ้า ตั๋วนี้ยุ้ยจะเอากั๋นชนท้ายออก แต่เสริมหล่อสเกิร์ตตังหลังหื้อนะเจ้า เป๋นสีดำนะเจ้า เส้นสีแดงเหมือนกั๋น เหมาะลงตั๋วขนาด โอเค เฮามาผ่อตังในรถกั๋นดีกว่า ว่าพิเศษจาใด ไปผ่อกั๋นเจ้า ด้านในนะเจ้า เฮามาผ่อกั๋นเลย พวงมาลัยจะเป๋นพวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียง ปรับเสียง เร่งเสียง แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้เจ้า ส่วนตั๋ว Limited Edition ตั๋วนี้จะพิเศษกว่ารุ่นตั๋วปกติก็คือว่า เฮาจะเสริมจอมาหื้อ จอตั๋วนี้เจ้าจะมี USB เนาะเจ้าเนาะ แล้วก็ต่อบลูทูธได้ตวย เหมาะขนาด เครื่องเสียงบันเทิงครบครันเจ้า โอเค เฮามาผ่อโปรโมชั่นเด็ดๆ กั๋นดีกว่าเจ้า โอเคเจ้า โปรโมชั่นเด็ดๆ ลูกก๊าใค่ฮู้แล้วจะก่อว่าต้องดาวน์เต้าใด รถคันนี้นะเจ้า ยุ้ยจัดโปรโมชั่นอยู่ตี้ดาวน์ 19,000 บาทเต้าอั้นนะเจ้า ลูกก๊าสามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพนะเจ้า รายได้ของลูกก๊านะเจ้า หรือถามไว้ก่อนได้เจ้า จะออกบ่ได้ถามไว้ก่อนได้ตี้เบอร์ 093-124-3927 ยุ้ยยินดีหื้อคำปรึกษา หรืออินบ็อกซ์มาหาเพจเฮาได้ ยุ้ยจะขึ้นข้างล่างหื้อนะเจ้า โอเคเจ้า ช่วงนี้ขอหื้อลูกก๊าดูแลสุขภาพนะเจ้า ปลอดภัยจากโควิด เดี๋ยวเฮาจะปะกั๋นคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีเจ้า